ทำไมเราถึงนั่งรอขนมอยู่ล่ะโอ้ฮับบ้าบับบ้าฉันไม่ได้คิดถึงมันนะเนี่ยเจอได้ชิ้นที่เล็กที่สุดแมรี่ได้ชิ้นที่ใหญ่ที่สุดแลวแซกนั้นได้ชิ้นที่มันใหญ่กว่านั้นอีกว้าวฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีชิ้นที่มันใหญ่ขนาดนี้ว้าวว้าวใช่แล้วฮับบ้าบับบ้า น่าประทับใจมากาตามทันเดียมแล้วใครก็ตามที่ได้ชินที่ไรที่สุดก็จะลุยก่อนลุยเลยเจลมันก็ยังถือว่าเป็นขนมแมแ้ว่ามันเล็กมันอร่อยแนะ่นอนพยายามกินฮับบ้าบ้าของเธอสิมันอร่อยกว่าเยอะถ้าเกิดกินภายในครั้งเดียวหมดคิด <laughs> ว่าไงล่ะทำได้ไหมพวกเราเชื่อในตัวเธอนะโอ้ดูสิ เอาหมดเจลทำได้ดีมากเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเหมือนว่าหมาฝรั่งจะลงไปผิดท่อใครก็ได้ช่วยด้วยเฮ้ยขอร้องแอนดี้ไม่ได้แย่ขนาดนนะ่ะเจลหายใจหน่อยไหมโอ้แมรี่ถึงตาเธอแล้วลุยเลยสวยงามใครมันจะไปฝันล่วว่ามันจะได้กล่องพิเศษนี้เปิดออกมาแล้วก็ได้เจอของอร่อยขนาดนี้อยู่ข้างใน,น กินได้ทั้งกรชินเลยแต่แม่ลีเห็นตั้งใจที่กินให้หมดภายในมื้อเดียวใช่แล้วมัน,นก็เป็นอย่างนี้นะแต่ยังเหมือนทุกครั้งเป่าลูกบป่งกันดีกว่าโอ้ดูสิว่ามันใหญ่แค่ไหนอุ้ยลูกบป่งนันมันก็จริงฮะบินได้ด้วยทุกคนเห็นไหมว่าเธอบินไปกระฝูงกาหมดแล้วเอาเดี๋ยวกันนะนี่มันเรียกว่ามุมมองจากที่สูง โอ้ย่มันไกลมากเลยนะโอ้ยนั่นไม่ได้เป็นการที่ soft landing เลยเลยพวกเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยแอนดี้ช้านะขอให้โชคดีว้าวความฝันของคนตะก,กะฉันไม่เคยเห็นหมาบฝรั่งชิ้นใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยและเมื่อดูจากปฏิกิริยาของแอนดี้แล้วมันอร่อยมากๆอร่อยที่สุดเลยเฮ้ยแ,แอนดี้อย่าเสียศักดิ์ศรีนะ จะเมรยาดถึงนายไปด้วยถึงแม้ว่านายจะเลือกอย่างนี้ก็ตามแต่มันคือมมรยาทด้วความแล้วฉันหวังว่านายจะได้ฟองสบู่ตอนนี้นะใช่ล่ะก็ดีเหมือนกันว้าวนั่นเป็นลูกโป่งที่ใหญ่มากเลยเนี่ยฉันเรียกว่ามันใหญ่ที่สุดเลยก็ได้โอ้ยมันก็เป็นอย่างนี้เสมอแล้วแหละด้วยผลบางอย่าง ลูกโป่งไม่ค่อยแข็งแรงทำได้ดีมากแอนดี้นานๆทุกคนจะได้สนุกสนานโอ้ยไม่ยุติธรรมเลยนายทำงานหนักมากในรอบทพิแล้วและนี่คือกลางวันของนายนี่นะแ่่จิวมีความสุขจริงๆแน่นอนฉันเข้าใจเธอนะและไม่จำเป็นที่ต้องพูดถึงแมรี่เธอได้เยลลี่ที่ใหญ่ที่สุดสยุด ใครมีขนมที่เล็กที่สุดกินก่อนได้เลยไม่เลวเลยนะอันดี้เตรียมซ่องไปด้วยแต่ตามันลื่นเกินไปบางทีเราควรที่เล่นปิงปองกันไหมโอ้ไม่นะสายกันไปแล้วพวกเขาบอกว่าเล็กจะมีครับใช่แล้วตามันอร่อยมากยินลี่อยู่ข้างนอกแยมอยู่ข้างใน ีข้อเสียงเดียวคือมันเร็วเกินไปเจลถึงตาเธอแล้วเจลขึ้นชื่อเรื่องความพิถีพิถันเธอมีทุกอย่างทั้งแคเชิปากมีดและซ่อมเธอจะจัดการกับยักษ์ตัวนี้ให้ได้ด้วยความสง่าง,งามเดี๋ยวนะฉันอาจจะพูดเร็วไปหน่อยแต่เธอก็มีข้อแก้ตัวของเธอเนี่ยแหละรสชาติมันดีมากมันไม่มีเวลาสำหรับปรยิยัต ถ้าฉันอยู่ในสถา,านการณ์ของเธอฉันคงจะไม่รักษามารยาทเหมือนกันว้าวความเร็วช่างน่าประทับใจจริงๆหาเธอกินหมดได้ไงเนี่ยเร็วด้วยเหลือแค่อันเดียวเองเมื่อคุณอยากกินทุกอย่างในคราวเดียวกันความเร็วนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเอ้ย <c oughs> เดี๋ยวฉันชมเธอเร็วกันไป โอเคมึ okay. งชีแมรี่ทำให้พวกเราพอใจด้วยมารยาทที่ดีอุย้ยยาฉันคิดผิดแล้วนั่นมันไม่ใช่ซ่อมมันคือกรอดเธอจะถือมันยังไงเนี่ยใช่มันจะไม่ง่ายไม่ใช่เพียงแต่ว่ามันใหญ่แ่มันยังลื่นด้วยจะแป้งก็จะมาช่วยได้ด้วยตอนนี้ที่มือของเธอมันจะไม่ลื่นอีกแล้ว มันเริ่มไรดีกว่าแมลงวันพวกนี้มัาจากไหนเนี่ยฉันเข้าใจว่าพวกมันถูกดึงดูดม,มาด้วยความหวานถ้าเป็นฉันนี่คือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้หลังอุ่นหักโอ้ยแมลงวันตัวน,นี้ตัวหนักมากดูเหมือนว่าแอนดี้กำลังชี้วางแผนกองแต่เอมมากำลังเฝ้าระวังอยู่บางทีเธออาจจะมีตาที่สามก็ได้แต่ไม่ใช่ตาของเธอที่กำลังเกินอยู่นะ ฉันสงสัยว่าตาของเธอเนี่ยอร่อยที่สุดหรือว่าเธอแค่หิวมากแค่นั้นน่าเสียดายที่พวกเราไม่มีทางหรือ,อตอนนี้แมรี่ก็กำลังจะเสร็จแล้วแลก่อนนะลูกตายังไงก็ตามแมรี่กำลังจะฉีกลูกตาเป็น,นชิ้นๆอย่างขยันขันแข,ข็งจนเป็นชิ้นส่วนต่งตงางๆแทบหลบไม่ได้เลยคือตีของฉันได้รับการยืนยันเอาว่ามาเยนทีทนี้นจบเมื่อความอร่อยม่เยอน มีอสิคิมชิ้นเล็กบ้างไหมนั่นคือสิ่งที่มองอยู่และเมื่อพูดถึงอสิคิมของแอนดี้มันคือความฝันของคนรักความหวานและเป็นเส้นพางสู่การเจ็บคอแต่ใครจะคิดถึงผลที่ตามมาเมื่อมมีสมบัติลังคาอยู่ข้างหน้าพวกเขาล่ะแมรี่เธอรออะไรอยู่อสิคิมกำลังเยือละลายหรอเอ็มมา่าดูเหมือนกำลังจะหลงใหลในความหรูหราของคนอื่น <c oughs> <ừ> mm, เพราะว่าเธอในแั้นีจะไม่ได้มีไอศกรีมเลยเธอจึงอยากจะลองกินมันอย่างสนุกสนานแม้ว่ามันจะไม่หรูหราอะไรขนาดนั้นก็ตามตอนนี้เธอก็ลงเลงยแสดงทักษะร,ระดับสูงบางอย่างดา่าว้าวได้ผลแต่มีค่าบนจมูกเธอนะแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาเธอไม่ยังเป<ๆ>็นื้องใช้ผ้าชิป,ปะเลยซ้ำไอศครีมก็หมดแล้วเหลือแต่คน เพ็นรางวัลปลอบใจแมรี่ทำแล้วตอนนี้ถึงตาเจลไปเลยเจลขาวนี้เจลไม่อยากจะเล่นกับอาหารเธอแค่อยากจะกินกับไอศครีมของตัวเองอย่างรุนแล้วโอ้ฉันอยากจะอยู่ในที่ทีของเธอจริงเจ,งจลเธอนี่ตะก,กะจริงๆเลยบากไหนซิมันอร่อยเปล่ามันดูน่าอร่อยมากแต่ฉันเกรงว่าเธอจะมองอะไรไม่เห็นนะซี เมื่อไหรเธอจะรู้ตัวเนี่ยดูเหมือนว่าเธอจะรู้ตัวแล้วไอซคเคียมติดอยู่ที่แว่นของเธอดังนั้นเธอก็หาแว่นใหม่ซะนั่นแหละเธอมองเห็นอีกแล้วและเธอจะเลียไอซคเคีมออกจากแว่นของเธอด้วยผ่าทางฉลาดฉลาดกินมันพร้อมกับคนความสุขสองเท่าเราทำได้แค่ฉาเธอเท่านั้นโอเคแดนดี้ตอนนี้ถึงตานายแล้ว ไอ้ของน้ำลายไหลามาสักพักใหญ่แล้วไปมองนี่กับความบดมสมบูรณ์ของรสชาตินี้และภูเขาลูกใหญ่ลูกนี้ที่เป็นขนนายและขนนายทั้งนั้นเมื่อไหร่จะได้โอกาสอย่างนี้อีกเนี่ยเมื่อไหร่จะได้โอกาสอย่างนี้อีกเนี่ยจะทำอะไรกับแอนดีคมก็ได้ตามใจชอบโอ้ดูนั่นสิแอนดี้กำลัง enjoy สุดๆพวกสุสานได้แค่อิจฉา ไอศครีมมีเยอะเกิน<ไ>จนทําให้นายเอซเสียมกลายเป็นน้ำแข็งได้นะเนี่ยนายเริ่มที่จะกลายเป็นตัวเขียวแล้วไยมัน <c oughs> ที่อาจจะพอแล้วก็ได้นะไม่หรอกแอนตี้ตัวสั่นแล้วพอความหนาวแล้วไม่ยอมแพ้ <c oughs> พวกส, Bu ส,สาว <c oughs> ไม่อยากจะเชื่อเลยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยเขาก็กลับมาเหมาือนเดิมอา้าว <c oughs> เขาากลายเป็นน้ำแข็งแล้วตอนนี้เขาคงจะแข็งไปนั่นแหละ แต่ตอนนี้สาวก็กำลังที่จะรีบไปช่วยพวกเขาแ้้อ,อย่างที่พวกเราเห็นในพวกผมนั้นไม่ประโยชน์นอกห้องน้ำเหมือนกันเอาล่ะสาวๆลองทำให้จมชี้ปาบอุ้หภูมิูหไม่สูงสุดแล้วลมไม่สูงสุดเฮ้ยแอนดี้ในรอดแล้วอย่าเริ่มพูดขอบคุณด้วยนะ้างหน้าก็ดูขีดจำกัดของตัวเองด้วย <c oughs> โอเคตอนนี้จะเป็นไรล่ะ <c oughs> โอ้เบเกอร์พวกเธอที่มันโชคดีจริงๆเลยยกเว้นเจลแล้วกันเธอไม่ได้เบเกอร์ฉันไม่รู้สักานว่ามันจะเรียกว่ายัางไง <Ooh. S 1> แต่แอนดี้ม่เบเกอร์แบบใหญ่แท้แต่ว่ามันจะเทียบกับของแมรี่ไม่ได้ก็ตาม <Yeah. S 1> ตอย่าตื่นเต้นเกินแล้วบางทีเืออจะไม่ได้ะลรในรอบหน้า <laughs> เจลอ,อย่าเสียใจไปเลยถ้ามันเบเกอร์ชนิดเล็กหรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งว่าเบเกอร์เจล หรือแม้กระทั่งว่าจะเป็นเศษขนมปังเธอนั้นชอบวิทยาศาสตร์แล้วนี่ดังนั้นหาวิธีการที่จะจัดการปัญหานีซา้ซะเธอรู้ไหมว่าเธอดูดีในอุปกรณ์วิทยาศาสตร์นี้นะแต่เธอจะทำยังไงต่อไปล่ะ <c oughs> อ๋อเข้าใจแล้วเอาเศษขนมปังไปตัวในกล่องจุลทัศต์สิ โอเคแสดงให้พวกเราเชื่อว่ามันมีเบอร์เกอร์อจริงๆดูสิฉันยังเห็นเนื้อเบอร์เกอร์ที่มีผักกาดหอมด้วยเลยน่าเสียดายจริงๆที่เธอจะไม่เห็นพวกนี้ในความเป็นจริงเ,เจลเธอคงต้องลองมันอยู่ดีดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่มันเป็นเบอร์เกอร์ที่แปลกที่สุดเลยเจลวันนี้มนไม่ใช่วันเธอ แต่ดีโชคดีเบอร์เกอร์ของเขาทำตามถูกกฎทุกข้อแม้แต่ว่าจะมีเขียนที่ไม่ดีต่อสุขภาพก็ตามแต่กนหานั้นก็แก้ได้ดง่ายลองดูสิว่ามีอะไรที่มันผิดปกติค่อยๆหยิบออกทีละอย่างมีอะไรที่มันปแปลกล่ะเฮ้ยระวังหน่อยสิดูสาวด้วยพวกเธอเต็มไปด้วยส่วนผสมของเบอร์เกอร์หมดเลย แล้วตอนนี้กลิ่นของมันมันก็ค่อนข้างที่จะไม่หอมเลยแอนดี่ขอโทษบุกเกอร์แล้วไม่งั้นโดนเอาคืนแนะ่ยังไงล่ะตอนนี้อร่อยขึ้นไหมล่ะอเหลือแค่ผากกงนหรอมังชีอาจจะเก็บไว้ให้จิวหน่อยก็ได้นะเธอจ้องมองกับนายเหมือนกับว่าเธออยากจะสำลรักนะใช่แล้วเบเกอร์เนะี่ยอร่อยที่สุดเลยแอนนี่เสียใจอย่างเดียวคือเขากินเบเกอร์แค่ชิ้นเดียว ไม่ใช่ห้าหรือสิเชนถ้าเขากินแค่ขนมปังกับเนื้อสับได้ทุกมือก็คงดีีิตอนนี้เขายังต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยแล้วและตอนนี้เธอก็พบวิธีแล้วไม่ไม่เป็นปองคาจะไม่ช่วยช่วยเท่าไหร่ What เหมือนกันล็อกเหมือนกันนะอ,อันนั้นก็คงจะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ด้วยแล้วมือที่เหมาะสมะอยู่ไหนเนี่ย ่านี่ไงเลื่อยไฟฟ้าอย่าไปโดนเพื่อนเธอล่ะใครจะต้องการเพื่อนล่ะมื่จะมีเบอร์เกอร์แสนอร่อยอยู่ตรงข้างหน้าแม้แต่ว่าจะเป็นหนึ่งใน8ปดของเบอร์เกอร์ชิ้นนี้ก็ตามยิ่งใหญ่กว่าเลยแต่หน้ารับประทานว่าเบอร์เกอร์ทั้งหมดของพวกเธอรวมกันสิอร่อยไหมล่ะอร่อยสุด อย่าน้ำลายไหลเมื่อคนอื่นเพื่อเพลินกับของขนมของเขาสิเ,าเขาอดใจไม่ไหวจริงๆแต่แมรี่มีปฏิกิริยาที่สุดยอดเธอจะไม่โดนหลอกแต่ไปความหลอเป็นสิ่งต้องเด็กๆอยู่ในที่ของพวกเขาและรลอ,อการเริ่มต้นอย่างตั้งใจสุดๆขนาด M สำหรับลิลลี่ขนาด S สำหรับแมรี่และขยาดใหญ่สำหรับแอนดี้มาเลยแมรี่เด็กไม่ได้แบบความออแย่เสมอไป เร ok ิ่มกันเลยดีกว yup> ่าแอนดี้นายโชคดีมากๆคกิกี้หนูกล้าพอบปล่ามันเผ็ดมากแต่ยังก็เป็นพริกแมรี่ก็โชคดีที่ได้ชิ้นเล็กไปโอ้ยดูหน้าเธอสิแมรี่จัดการให้หมดแล้วโอ้ยมันเผ็ดใช่ไหมเผ็ดมากเอออย่าขำกันสิทุกคน ดื่มให้หมดแมรี่หมดแล้วครั้งนี้มาดูกันว่าคนอื่นจะเป็นยังไงเรอสักครู่สิเห็นลิลี่คุณทำได้แต่ว่าแค่สองสามคำคุณทำได้ oh. อะไรนะลิ้นเธอร้อนหมดแล้วไอ้ oh. Oh. ยา oh. Oh. ลินลี่ลิ้นของเธอร้อนไปหมดแล้วใช่ไหม โอ้ยฉันต้องกินอะไรสักอย่างแล้วอะไรนะยังไม่อยู่หรออย่าเอาไฟเปน็นสะโพดนี่โะสิทำยังไงดีเนี่ยฉันจะกินสิ่งนี้ได้ยังไงบางทีฉันกินอย่างมันอย่างรวดเร็วฉันจะสังเกตไม่เห็นมันไม่ได้ผลฉันรู้สึกไม่ได้ปากฉันแสบไปหมดไม่พอแล้วขอน,น้ำหน่อยได้ไหมโอเคจิบอีกอึ ลินลี่อยา่าขำเพื่อนของเธอสิเขากำลังจะร้องไห้อยู่แล้วใช่แล้วตลกมา,มากเลยใช่ไหมล่ะมันดูเหมือนว่าน้ำจะไม่ช่วยเขาอีกต่อไปต่อไปก็เป็นชาเลนจ์ต่อไปของพวกเราหนึ่งสองสามเริ่มแจกโอ้ เย้ใ <Yeah, S 2> นะที่สุดแอนดี้ก็ได้สิ่งที่เล็กที่สุดไป uh oh. อะไรนะแมรี่เธอได้รางวัลใหญ่ไปโชคดีจังทำไมล่ะ oh oh. เธอถูกรางวัลชิ้นใหญ่โชคดีจัง oh oh. ทำไมล่ะวันนี้ไม่ใช่วันของฉันอร่อยเลยแอนดี้ขอหน่อยได้ไหมแอนดี้เธอต้องใช้กินของเธอไปซี โอ,อ้วันนี้ไม่ใช่ของวันของได้แหละแอนดี้เวลาหนึ่ง,งแล้วแอนดี้มันดีไหมโอ้ข้างหน้าฉันขออะไรที่มันใหญ่ขึ้นกว่าน,นี้หน่อยเธอเฮ้ยแมรี่ระวังสมรักนะ <laughs> มันดูเหมือนว่าตอนนี้แอนดี้กำลังมีไอเดียอะไรใหม่ๆนะครับแอนดี้ <laughs> อยากจะแอบใส่อะไรเข้าไปในจานของพวกเธอเฮ <laughs> ้ยรูแล้วมันคืออะไร ดูนั่นสิมเมล็ดกาแฟาสดๆเลยโอ้ยแมรี่มี M&M ให้ฉันให้แต่ตังเยอะแมรี่ก็คงจะได้กินเม็ดกาแฟาไปเหมือนกันเอ๊ยรสชาติแปลกๆแนฮะเอ๊ทำไมรสชาติมันเป็นอย่างนี้อะโอ้ยเกิดอะไรขึ้นอย่าไปแตะมันนะมพรพองมันมีพิษ แต่ฉันก็ยังอยากจะเสี่ยงอยู่ดีเอาละอันเล็กสำหรับลินลี่อันใหญ่สำหรับแอนดี้อันกลางสำหรับแมรี่นี่แหละว,ว้าวใช่แล้วแอนดี้ในโชคดีจังเลยนี่อะไรเนี่ยลินลี่วันนี้เธอกำลังลดน้ำหนักอยู่หรอฉันจะกินเหมือนที่ไม่เคยกินมาก่อนเลยและสำหรับเธอมันพอดีเป๊ะ โอเคถึงเวลากินได้แล้วลิลลี่แม่ในเกลือก็ยังคิดถึงคุณเลย mm hmm. แต่ดูแอนดี้สิโอ้เขาตื่นเต้นนิ่สุด mm hmm. มันกนินดีมากๆากแต่ตอนนี้ทุกคนก็กำลังเอนจอยมือของพวกเขา mm hmm. แมลลี่บอกนาย มันดีไหมมันอร่อยเปล่าเฮ้ยสัตว์ลายได้ตื่นขึ้นมาในตัวแอนดี้เฮ้ยเขากินเหมือนนี่งสนักหมาป่าแอนดี้ตั้งสติหน่อยเธอทำให้สาวๆ,ๆตกใจนะนแต่ว่าแอนดี้นันหยุดไม่ได้แล้วหลลินลี่น,นั้นกังวลไปหมดเลยเวพวกเขา,ากำลังทำอะไรเนี่ย แอนดี้หยุดได้แล้วโอ้ยดูหน้าเขาซี้แอนดี้ <Hey, hey. S 1> หยุด <c oughs> นายหยุดไม่ได้แล้วนายต้องกินให้หมดตอนนี้นะัก <c oughs> ล่าในตัวเขาก็ได้หมดแล้วเอาลชตอนนี้เขากำลังกลายเป็นสัตว์กินพชืชโอ้ยขอยิ้มหน่อย <c oughs> อย่างน้อยฉันก็ไม่ต้องกินเนื้อจนถึงพรุ่งนี้โอเคแอนดี้ <c oughs> okay, กับสาวตอนนี้รสึกแอนดี้กลายเป็นกลับมาปกติแล้วเตรียมตัวสำหรับครั้งต่อไปได้เลยและนี่คือขนาดกลางเล็กใหญ่เย้แอนดี้ชนะอีกแล้วตัวใหญ่ที่สุดเป็นของฉันอุ้ยลงมีอะไรเนี่ยโอ้ยดันขยะขยงที่สุด ดูเหมือนว่าแมรี่จะชนะแล้วส่วนนายกินภูเขาของมะกอกของเธอไปซะกินเกินเกินไปเอถอเธอจะแทบไม่รู้สึกถึงรสชาติดูเหมือนเธอก็เกินไปแล้วดูเหมือนมนกอกจะรสชาติไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะตัวนคนไว้นั่นลี่ฉันมีไอเดียนาลนลี่จะได้กินมะกอกยังไงไม่รู้ฉันมีไอเดียนะลี่จะได้กินมะกอ,อเนะะก,กอเหมือนไม่รู้จบไม่ใช่แล้วแมรี่พูดถูก ันกรอกไม่อร่อยเลยจริงๆลิลลี่กินไปเต็มที่เลยไม่มองอย่างอื่นเลยเข้าใจแล้วในที่สุดเธอก็คิดออกนี่ไงล่ะของขวัญจากเม็ดกินให้เต็มที่เลยแต่ตอนนี้นายก็ต้องจ่ายค่าเล่นตลกของนายแล้ว รีบหน่อยเล่านี้กัลกัรื่งจบลงแล้วตอนนี้มีมากขึ้นกว่าตอนเริ่มอีกนะใช่ไห่นะพยายามโกงเลยเคี้ววเขลวแล้ว,แ,ว,แ,วและตอนนี้คือตอนจบยิ่งที่ยิ่งใหญ่โดยแอนนี้จะได้จานที่เล็กที่สุดแมรี่จะได้จานที่ใหญ่ที่สุดและลินลีจะได้จานกลางไปเริ่มกันได้เลยเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะพวกเราได้หมักฝรั่งกันเนี่ยนะ แต่ว่ามีน้อยมากเลยดูแอนดีส้สิมันอร่อยมากแต่มันมีแค่นิดเดียวเองลินล,ลี่เธอเป็นคนใจดีมาตลอดเลยใช่ไหม oh. ตัดสินใจแบ่งแอนดี้หน่อยสิร oh. ับไปเลยอย่าอายมาก <c oughs> สาวขอบคุณมากนะรอบนี้เป็นรอบที่ดีที่สุดเลย แอนดี้แมรี่จะให้เธอเหมือนกัน uh huh. นั่นแหละรับไปเลยอย่าอายขอบคุณมากนั้นส,นสาว <c oughs> สุดยอดไปเลย <c oughs> ไม่มีอะไรดีไปบากกว่านี้แล้วญาตจะเย็นๆแอนดี้ค่อยๆกินก็ได้ ผมรู้สึกว่าสาวๆกำลังจะเล่นอะไรสักอย่างนะูหน้าเด็สิถึงเวลาที่จะเป่าลูกปองบูมแต่ว่าเอจริงแล้วก็ตลกดีนะแอนดี้ะน่าไดเห็นหน้าของตัวเองฉันลืมไปว่าพวกนี้เปนผู้หญิงนะต้องระวังหอนอย อย่างงงันเลยส,สาวอา่าจำสิ่งนี้ไปแน่นอนรู้สึกว่ารอบนี้ก็จบลงได้แล้วแต่พวกเราไม่มีผู้ชนะเลย